สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามแลงของวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งธันวาเนาะมันแน่บ่เนาะพี่น้องบ้านเฮาเนาะ หลังจากเฮาไปเฮ็ดกับข้าวนะครับเฮาไปผัด นะครับผัดปลากระป๋องใส่ไข่แล้วเราก็จะมาทานให้พี่น้องเราได้รับชมนะวันนี้จะขอปล่อยสองคลิปเลยนะครับคลิปทำและคลิปกินนะครับพี่น้องบ้านเฮาเด้อนี่ครับเฮาลาดเลยคือเก่านะครับ ผัดปลาปลากระป๋องนะครับ ใส่ไข่แซ่บๆเลยพี่น้องเด้อขออนุญาตกินเลยบ่เว้าหลายครับ ฮ้อนๆนะ อืม ก็ ข้าวหอมมะลิคือเก่า ตำพริกใส่เอามันละลายครับ เห็นบ่พี่น้อง อืม ผัดปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งนะครับกระป๋องปลากระป๋องญี่ปุ่นนะครับ ใส่เอาไข่หน่วยหนึ่งแซ่บอยู่พี่น้อง กินบ่ไหวเด้พี่น้องก็ กินบ่เคยหอนหานาทีเดียวกับกระเบิดไหม สิว่ากินซ่าก็บ่แม่นสิว่ากินไวก็บ่แม่น กินคำใหญ่บ่ ผัดปลากระป๋องใส่ไข่มันก็แซ่บเลยพี่น้อง ข้าวจานมันง่ายนึง แซ่บๆนะครับ อิ่มแล้วพี่น้องเมดพอดีนะครับ ข้าวจานหนึ่งปลากระป๋องผัดใส่ไข่นะครับ นี่เป็นคลิปบ้านๆของผมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามอ้ายคนศรีสะเกษด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ